สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปกินโกโก้ร้านดังค่ะ โดยร้านนี้เนี่ยจะชื่อว่าโกโก้ร้านไอ้ต้นนะคะ วันนั้นเนี่ยที่เราไปเราจะไปที่สาขา taladphu ค่ะ วันนั้นคนน้อยมาก เราก็เลยไปต่อแถวรอค่ะ ไม่นานก็ได้กินนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีเป็นแก้ววางเรียงไว้นะคะ สำหรับความเข้มแต่ละระดับเนี่ย โคตรเข้ม มีเข้ม แล้วก็มีละอ่อนค่ะ ซึ่งทุกระดับเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าชาวต่างชาติมาซื้อเนี่ย ก็สามารถซื้อได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าเราสามารถดูจากรูปได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าละอ่อนก็จะไม่มีเครานะคะ ถ้าเกิดเป็นเข้มเนี่ยก็จะมีเคราเยอะขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโคตรเข้มเนี่ยก็คือเคราเต็มเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเขียนว่าโกโก้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลูกค้าชาวต่างชาติก็เห็นได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็ตอนที่ระหว่างที่เราซื้ออะค่ะ เอ่อ คนขายเขาก็จะคอยบอกเราตลอดเลยค่ะ ว่าหลอดกับถุงอยู่ด้านหน้าหยิบได้เลยนะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆทำให้ลูกค้าแต่ละคนนะคะ สำหรับรสชาติที่เรากินเราว่าโอเคเลยค่ะ โดยรสที่เราสั่งในวันนั้นเนี่ย เราจะสั่งระดับที่เป็นแบบละอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าก็ต้องหยิบหลอดจากด้านหน้านะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นของเรา อันแรกเนี่ยเขาก็จะใส่โกโก้เข้าไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่นมตามเข้ามาค่ะ รอไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว เรียบร้อยค่ะ นี่ก็ปิดฝาแล้วค่ะ พอไปถึงเนี่ย เขาก็จะให้เราสั่งกับ เอ่อ พนักงานคนขายอีกคนนึงค่ะ พร้อมกับจ่ายตังค์ นี่เราก็จะมาดูโลโก้ของโกโก้ร้านไอ้ต้นกันนะคะ จะมีแฮชแท็กด้วยค่ะ เขาบอกว่าใครๆก็บอกว่าเข้ม สงสัยจะเข้มจริงค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย